สวัสดีครับ F4 Channel โอ๊ตรถมือสองนะครับผมโอ๊ตเชรยนต์เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพามาแนะนำรถเข้าใหม่นะรถ PPV เข้าใหม่ใครที่เป็นสาวก Fortuner หน้าแชมป์นะครับไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะบอกเลยคันนี้สวยมากนะครับใครที่ตามหา Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะ 3.0V ขับ4 t r d Sportivo ปี13-14นะครับคันนี้บอกเลยว่า สีเดิมรถเดิมไม่ได้มีทาสีเลยคันนี้นะครับราคาปเปิดอยู่ที่6กแ0 0 0บาทนะครับ TRD แท้จากโรงงานทุกพาชิ้นส่วนเดิมทั้งคันนะครับคันนี้รถจดใช้เดิมอยู่ที่กรุงเทพนะคันนี้นะครับรถเพิ่งเข้าร้านมาสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์0 9 8 4 4 6 5 2 2 2นะครับอมาดูรายละเอียดคันนี้กันดีกว่านะครับให้ดูรายละเอียดด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับด้านหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าเดิมโคเมียมฝากระโปรงมีหูด,ดักอากาศด้านบนนะครับตัวรุ่นนี้นะครับกันชนสีเดียวกับตัวรถแล้วก็บริเวณเไฟตัดหมอกนะครับจะมีเขียนคำว่า TRD อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คันนี้จะมีตัวที่ฉีดน้ำบริเวณไฟหน้ารถด้วยนะครับผมอ่านะกระจกมองข้างแบบม,มุมอับสายตามีมาให้นะครับ กระจกมองมุมอับสายตามีมาให้แล้วก็ล้อแมกลวดลายทีดีนะครับคันนี้แมกขอบสนะครับลวดลายทีดีดิสเบรกหน้านะครับส่วนยางคันนี้เป็นยางมิชลินนะครับได้เป็นยางมิชลินมานะครับผมอ่านี่เลยนะแล้วก็ดานข้างเนี่ยลวดลายทีดีมาพร้อมบันไดข้างนะครับมาพร้อมบันไดข้างนะกระจกบานหน้านี่พาร์ทเดิมแน่นอนนะครับ พาสเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยมีคําเตือนติดอยู่ด้วยนะครับติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับแหลกหลังคาอยู่ครบนะครับแหลกหลังคาสภาพสมบูรณ์ผิวกันสาดนะครับอันนี้ของเดิมจากจากศูนย์เลยนะออกมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นปั๊มแบบนี้เลยนะครับเป็นปั๊มนูนแบบนี้เลยนะครับไม่ได้เป็นแบบปั๊มแบบเหมือนของของเทียบนะครับนี่จะเปิดประตูเป็นโครเมียม นะครับราจะเปิดประตูเป็นโครเมียมเดี๋ยวผมเปิดล็อกรถให้ดูภายในนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับหรือ FC ท่านไหนที่สนใจนะครับตัว Fortuner นะครับตัว TRD นะครับอย่างคันนี้นะครับรถเข้ามาแล้วนะครับรถเข้าร้านมาแล้วนะครับ6,99,00 0บาทนะครับให้ดูรายละเอียดเลยบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมการันตีเลยไม่ได้ทำสีมานะครับไม่ได้ทำสีอะไรมาเลยนะครับ เนี่ยด้านท้ายนะครับไฟท้ายชุดเดิมนะครับตัวหนังสือ TRD Sportivo TRD Sportivo นะครับผมจะเหนือทำไมเนี่ยนะครับสำ VSC นะครับไฟด้านซ้ายนะครับโคมเดิมนะครับตัวหนังสือ3.0 D4D VN Turbo เนะครับเป็นตัวขับเครื่องซีล้ลแต่ฟู t i m มนะครับไปทะเบียนจำไว้นะถ้าสนใจคันนี้ส่วน สเกิร์ตด้านหลังนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็อันเนี้ยสเกิร์ตด้านหลังเนี้ยจะเป็นตรงรุ่นนะครับเป็นของ T.R.D. อนะีกเหมือนกันนะครับเป็นของ T.R.D. นะสวยๆนะครับเนี่ยตัวสปอยเลอร์สปอยเลอร์นะครับเขียนคำว่า T.R.D. ด้วยนะครับแล้วก็ตัวกระจกปานหลังนะครับนี่เลยตัวปั๊มจากโตโต้านะ โอเคอ่ะเรามาดูกันภายในนะครับสำหรับคันนี้อ๋อนะครับภายในสวยนะครับเป็นสีดำนะครับคอนโซลดำนะครับตัวกรอบวิทยุนะครับจอเนี่ยโรงงานจากโรงงานเลยตัวต้าและนี่ก็ลายเคปลานะครับแอร์ออโต้นะครับมี power outlet ที่จุดบุรีนะครับตัวเกียร์นะครับคอนโซลตรงเกียร์ก็ลายเคปลาเหมือนกัน นะครับหนังหนึ่งอะไรพวกนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หมดเลยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ตัวเบาะนะครับลวดลายทีอาดีนะครับเป็นเบาะหนังทุกตำแหน่งที่นั่งนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็อย่างตัวเสากลางนะครับเสากลางหัวน็อตไม่ขยับนะครับหัวน็อตไม่ขยับเช่นกันนะครับตัวเสากลางส่วนตัวแผงประตูด้านในนะครับ นี่บูหนังนะครับด้วดลายเคปล่านะครับลายเคปล่าสภาพสมบูรณ์นะส่วนเบาะแถว2นะครับที่นั่งด้านหลังอันนี้ติ๊กเกอร์นี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับลายเบาะเนี่ยเทียดีเหมือนกันนะครับสภาพเบาะก็สภาพสมบูรณ์นะครับเ,เดินตะเข็บสีแดงนะครับ เพดานมีจอมาให้ด้วยนะครับมีจอมาให้ด้วยนะเบาะด้านหลังนะครับสภาพสมบูรณ์เช่นกันนะครับตัวเบาะตัวเบาะก,ก็สภาพสมบูรณ์6กแสนห้อ่าหกแสนเบาทนะครับตีไปเจ็ดแสนนะครับแต่ตัวรุ่นนี้เป็นตัวรุ่นหายากแล้วไม่มีผลิตแล้วนะครับจะซื้อใช้หรือซื้อเก็บก็ได้นะครับคันนี้บอกเลยสภาพสมบูรณ์สวยมาก ตัวถาดท้ายนะครับ Fortuner นะครับตรงรุ่นนะครับแล้วก็รายละเอียดตัวเบาะด้านหลังนะครับแถว3ามไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดเลยนะเนี่ยตัวบริเวณที่นั่งแถวสามนะครับเนี่ยรายละเอียดต่างๆนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับโครงสร้างตัวรถอันนี้ให้ดูเลยนะแบบเดิมๆนะรถตันเพิ่งเข้ามานะครับ หัวน็อตทั้งสองข้างไม่มีการถอดการไขนะอมใช้งานมากสำหรับรถคันนี้นะครับปี13.14นะครับน่าใช้งานนะ่าสนใจรีบติดต่อโทรหาผมได้เลยที่เบอร์098 446 5222นะครับอย่างตัวเบาะนะครับเบาะที่นั่งฝั่งขวาด้วนลายเทียดีนะครับด้านหลังเบาะผู้หน้ามีกระเป๋าจิงโจ้นะครับแล้วก็นี่ ซอกเส,สากลางบริเวณประตูฝั่งขวานะครับหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีไขนะลวดลายเทีดีนะครับไอตรงเนี้ยเคปล่ามันอยู่ในรุ่นของตัว t ท d ดีนะครับนี่กระจกพาร์ทเดิมกระจกพาร์ทเดิมนะครับตัวสติ๊กเกอร์ล็อกนิรภัยนะครับไม่มีไขไม่มีรอยแกะอ่ะดูฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับ บางคนขับได้เบาปรับไฟฟ้านะครับตัวเบาก็ลวดลายทีอดีเหมือนกันนะครับลวดลายทีอารีคอนโซลคอนโซลส,สภาพสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขใหม่เดี๋ยวผมให้ดูเลขใหม่แล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย ไมค์คันนี้แสนหกนะครับแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสามกิโลเมตรนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยที่เป็นแบบมัลติฟังก์ชันสีก้านนะครับสวิตต่างๆสภาพสมบูรณ์นะครับหนังหนึ่งต่างๆนะลายเคปล่านะครับตรงนี้ก็ไม่มีแบบชำรุดนะครับหรือถลอกไม่มีเลยนะสวิตปุ่มกดต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ จอนะครับนีจอใช้งานได้ปกตินะนีใช้งานได้ปกติเลยเประมาณนี้นะครับแผงคอนโซลอะไรต่างๆนะเรียบร้อยดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องโครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่านะครับว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาละครับเรามาดูกันนะเครื่องยนต์นะครับดีเซลดีโฟดีนะครับร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงมา้าสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ก็ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูการทำงานของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับเครื่องยนต์เดิมๆเ,เดิมๆเ,เลยรายละเอียดเนี่ยหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีถอดนะ็นอตฝากระโปรงไม่มีถอดคานหน้านะครับดูนอด็อตตัวอานะครับ ไล่มาเลยนะครับรายละเอียดต่างๆตัวเลขคมๆชัดๆเม็ดทากนะครับคมๆผ่านหน้าไม่มีถอดนะครับแล้วก็ด้านในนะครับด้านในอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผานหน้าเดิมนะส่วนด้านหน้าซ้ายนะครับตัวแอลนะครับดูน็อตต่างๆนะครับแล้วก็ตัวแผ่นเพดนะครับแผ่นเพดไม่มีรอยแกะนะครับรอยเงี้ยตัวสติ๊กเกอร์มอก ตัวซุ้มล้อด้านหน้านะครับไม่มีผู่นะรูน็อตต่างๆนะครับเนี่ยให้ดูเลยละเอียดครับก็คอยซีนตะเข็บแล้วก็หัวน็อตฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับยางรองนะครับตัวยางนะครับด้านในสภาพสมบูรณ์เดี๋ยวไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงเองนะครับนี่ตัวปั๊มเตยตา้านะรูนอ็อต นะครับดูน็อตอ่าโอเครายละเอียดครบถ้วนนะบอกเลยคันนี้เดิมทั้งคันนะครับใครที่สนใจ f o r t u n e r TRD ดีนะเป็นตัวรุ่นซึ่งยนสามพัน 3, 000, ขับเรื่องสี่ล้อนะครับปีสิบสามจสิบสี่สีขาวพันนี้รีบโทรหาผมนะครับราคาหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทก่อนที่รถจะไม่อยู่นะบอกเลยคันนี้สวยมากนะครับโทรหาผมเลยครับศูนย์เก้าแปดสี่สี่หกห้าสองสองสองนะครับอย่าช้านะถ้าช้าแล้วรถจะไม่อยู่นะบอกเลยคันนี้สภาพสมบูรณ์มากหรือจะมาดูรถคันจริงเพื่อประกอบการตัดสินใจก็ไม่ว่ากัน รีบเข้ามาเลยนะครับโทรหาผมเดี๋ยวผมส่งพิกัดร,ร้านให้หรือจะเซิร์ชใน Google ก็ได้นะครับเสรีไทย6 8แยก1มิบุลีกรุงเทพนะครับบริษัทเพ็นยนต์นั่นเองนะครับรีบโทรหาผมได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตโนสอ2ขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าจะมารีวิวรถคันไหนนั้นห้ามพลาดวันนี้ขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ